ค่ะก็การแถลงข่าวนะคะนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำค่ะก็ได้ออกมาระบุถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะได้มีมติโยกย้ายอธิบดีกรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทยนั้นนะคะก็ถือเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเนี่ยค่ะต้องการเชือดไก่ให้ลิงดูค่ะซึ่งหากใครไม่ทำตามคำสั่งนะคะ ก็อาจจะพบกับชะตากรรมอย่างเช่นที่ได้มีการย้ายอธิบดีอย่างวันนี้ค่ะโดยนะคะนายจตุพรค่ะก็ได้เชื่อว่าการข่มขู่ครั้งนี้นะคะรัฐบาลต้องการข่มขู่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐนะคะรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะหากไม่มีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นค่ะก็อาจจะเจอการยกย้ายแบบวันนี้ค่ะแล้วก็พร้อมกันนี้นะคะได้ขอความร่วมมือไปยังผู้บริหารของรถไฟฟ้า BTS ค่ะว่าหากมีการปิดให้บริการประชาชนแล้วนะคะทาง BTS ค่ะจะต้องออกมาประกาศให้ชัดเจนค่ะว่าจะไม่ให้กำลังทหารค่ะใช้ BTS ขนกำลังเข้ามาเข่นฆ่าประชาชนโดยการโปรยแก๊สน้ำตาเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะซึ่งหากไม่ทำตามนี้ที่ประกาศไว้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมนปช.ค่ะก็จะขอใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองค่ะนอกจากนี้นะคะนายจตุพรก็ยังเปิดเผยว่าขณะนี้ค่ะทางกาชาดสากลนะคะได้ส่งตัวแทนเข้ามาเจรจาหารือกับกลุ่มแกนนำแล้วค่ะโดยหากมีความคืบหน้าหรือว่ามีมติอะไรออกมานะคะทางแกนนำจะแจ้งให้ทราบ แจ้งให้สื่อมวลชนแล้วก็ผู้ชุมนุมทราบต่อไปนะคะส่วนบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่ม ผู้ชุมนุมในวันนี้นะคะก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะโดยทางแกนนำก็ยังมีการระดมมวลชนให้มาร่วมขับไล่รัฐบาล อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเมื่อช่วงบ่ายค่ะพลตรีขัตติยะสวัสดิผล ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกนะคะก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจการทำหน้าที่ของกาดนปช.ค่ะและก็ได้ทักทายกับผู้ชุมนุมบริเวณด้านหลังเวทีนะคะส่วนกรณีที่กลุ่มนปช.ยึดรถเก็บขยะเมื่อช่วงเช้านะคะคุณชาญวิทย์ก็ได้ทำให้เจ้าหน้าที่เทศกิจค่ะไม่สามารถเข้ามาเก็บขยะได้นะคะส่งผลให้ขณะนี้บริเวณการชุมนุมค่ะมีทัศนียภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะคุณชาญวิทย์เนื่องจากมี
ครับ
ขยะเนี่ยค่ะส่งกลิ่นเหม็นคะคุ้งไปทั่วบริเวณนะคะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ทางด้านแกนนำนปชนั้นจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับเพราะว่าตอนนี้กทมเองก็ประกาศว่าจะไม่นำรถขยะเข้ามาเก็บขยะจนกว่าจะได้รับความปลอดภัยมีการรับรองเรื่องความปลอดภัย
ค่ะทางแกนนำนะคะก็กำลังมีทิศทางที่จะประสานไป กทมค่ะให้เข้ามาช่วยทำความสะอาดแล้วก็จัดระเบียบในเรื่องของความสะอาดตรงนี้ด้วยแต่ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะดำเนินการประสานไปค่ะ
ครับ ครับวันนี้มีเรื่องของชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เพื่อที่จะรณรงค์พูดความจริงนะครับซึ่งจะมีการเดินทางไปหลายที่ในวันพรุ่งนี้มีความคืบหน้าไหมครับเป้าหมายเป็นที่ไหนแล้วก็จำนวนเท่าไหร่ไปกันทั้งหมดกี่กลุ่มด้วยกันครับ
ค่ะรายละเอียดนะคะจะยังไม่มีการแจ้งให้ทราบนะคะเพราะทางแกนนำเนี่ยโดยหลักอยู่แล้วก็จะมีการประกาศณก่อนที่จะออกปฏิบัติการโดยทันทีค่ะแต่ก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะก็มีคุณขวัญชัยไพพนาอย่างที่ได้ออกไปเป็นรายงานข่าวแล้วนะคะว่าจะมีการระดมรถปิกอัพมาค่ะโดยจะไปให้ไปแจ้งชื่อที่เต็นท์นปช.อุดรนะคะว่าใครมีรถปิกอัพแล้วก็สามารถที่จะมานำมาเคลื่อนขบวนกับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ก็ให้ไปลงชื่อณวันพรุ่งนี้ค่ะในช่วงเช้าค่ะ
ครับ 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 ครับแล้วท่าทีของผู้ชุมนุมเองพอทราบข่าวว่าจะมีการเคลื่อนพลแบบนี้แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับ
ค่ะก็ในส่วนของเจ้าของที่เป็นรถที่มีรถปิกอัพมานะคะก็ได้เริ่มทยอยมาติดต่อบริเวณด้านหลังเวทีด้วยเลยอะค่ะก็คือเหมือนกับทางคุณขวัญชัยจะเดินไปเดินมาอยู่บริเวณนี้ค่ะก็มีการมาพูดคุยในเรื่องว่าจะระดมเจ้าของรถปิกอัพด้วยกันเองแล้วก็มาแจ้งชื่อกับนายขวัญชัยทีเดียวเลยค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีบางส่วนที่จะไปแจ้งที่เต็นท์ด้วยค่ะ
ครับ ครับ วันนี้จำนวนผู้ชุมนุมมีความเปลี่ยนแปลงไหมครับ
จำนวนผู้ชุมนุมนะคะในณขณะนี้ค่ะก็ดิฉันสังเกตว่าได้มีเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะเนื่องจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็คุณขวัญชัยอีกเนี่ยแหละค่ะก็ได้มีการระดมมวลชนจากจังหวัดอุดรมาร่วม
ครับ
3,000 คนนะคะแล้วก็จากจังหวัดอื่นๆมาอีกหลายพันเช่นกันค่ะแต่ว่าจำนวนณขณะนี้จำนวนผู้ชุมนุมที่เป็นผู้ชายอะค่ะส่วนใหญ่จะไปอยู่ตามจุดต่างๆทั้ง6ด่านมากกว่าบริเวณ
ครับ
เวทีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนงพรมโนจำนะครับได้รายละเอียดตรวจสอบกันเท่านี้ก่อนนะครับ